สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนทำรูปส้มด้วยเทคนิคสีโปสเตอร์นะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ เราก็จะลงสีจากเข้มไปอ่อน สีที่เราจะใช้นะคะก็จะเป็นแดงเข้มนะคะ ลงไปก่อน เราจะลงจากบริเวณที่ส้มไม่โดนแสงนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะลงสีที่อ่อนลงมาเพื่อเชื่อมนะคะ เป็นสีส้มแดงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะลงสีส้มธรรมดาค่ะ ในบริเวณที่ส้มตกกระทบกับแสงพอดีนะคะ เราก็จะล้างพู่กันให้สะอาดและเช็ดผ้าให้แห้งนะคะ แต่ไม่ต้องแห้งมากเพื่อที่จะมาเกลี่ยในส่วนที่ ดูไม่เข้ากัน เราก็จะลงสีที่อ่อนกว่าสีส้มลงไป นั่นก็คือสีเหลือง เราก็จะใช้สีส้ม ในการเชื่อมสี เหลืองกับสีแดงที่เราลงไว้ก่อนหน้านี้ให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็จะเพิ่มความเข้มของส้มลงไปด้วยสีดำค่ะ ค่อยๆเกลี่ยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะลงสีเหลืองที่สว่างกว่าเดิมในตรงที่ส้มกระทบกับแสงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ เติมสีขาวลงไปนิดหน่อยค่ะ ตรงที่ส้มโดนแสง แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาเริ่มทำก้านของส้มกันค่ะ ด้วยสีเขียวนะคะ เราใช้เป็นสีเขียวธรรมดาก่อนค่ะ ค่อยๆระบายไปตามแบบที่เราร่างไว้นะคะ แล้วก็ใช้สีที่เข้มขึ้นนะคะทำ เงาให้กับ ก้านของส้มค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้สีเหลืองในการเพิ่มแสงให้กับก้านค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำใบของส้มกันค่ะ เราจะใช้เป็นสีเขียวนะคะ ในการลงไปก่อน เมื่อเราลงสีเขียวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเพิ่มแสงด้วยสีเหลืองค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้สีที่เข้มกว่าเดิมนะคะ ในการดันเงา เสร็จแล้วเราก็จะใช้พู่กันหัวเล็กในการเก็บรายละเอียด ใช้สีเหลืองอ่อนในการเก็บแสงค่ะ ให้ภาพดูมีมิติมากขึ้น แล้วก็ตามด้วยสีขาวค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำเงาบนพื้นที่ส้มตกกระทบกับแสงค่ะ ใช้เป็นสีน้ำตาลเข้มกับสีน้ำตาลอ่อน พอใกล้ถึงส้มนะคะ เราก็จะใช้สีที่อ่อนลงมาค่ะ แล้วเราก็จะทำให้ด้านล่างของส้มนะคะ มีเงาที่เข้มขึ้นค่ะ และเพียงเท่านี้นะคะ รูปส้มของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ